มากินพะโล้กันค่ะ
อ่า
เรามาดูกันเลยนะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ทำเองจากฝีมือ แล้วไข่นกกระทาก็ทำเองด้วยเด้อ ก็แบบ โอ้ <laughs> นะ จะ ต้องไปให้ถึงจุดเกิดเลย กินเมเตกิมัส เมเตกิมัส
ผู้หญิงถึงไหน
เดี๋ยวมาดูจานกันก่อนนะคะ นี่จานเป็นแบบนี้ จะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนหมดกันเลยเด้อ หมดแล้วค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้บ๊ายบายก่อนเด้อ